ตอนนี้ตีสี่สิบหกนาทีแล้วนะคะทุกคน มา
ออมสินนะคะ ตื่นอาบน้ำนะ ประมาณตีสามห้าสิบนะทุกๆคน อาบน้ำเสร็จประมาณตีสี่สิบห้านาทีเนี่ยออมสินก็จะมากินน้ำปั่นที่ออมสินเตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ ถ้าทุกคนจำได้เนาะออมสินจะเตรียมผักไว้ นาฬิกาของในรถนะคะ มันจะบ่ตรงเนาะจ้ะเพราะว่าตาหมูนางบ่ทันได้ปรับเนาะจริงๆแล้วนี่ก็เป็นตีสี่กว่าๆนะคะตีสี่ห้าสิบจะไปทำงานเนาะช่วงนี้นะคะ ที่ออมสินเอาถุงกระดาษมาทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเวลาประมาณหกโมงสิบนาทีแล้วนะ หลังจากที่ทิ้งขยะนะคะ ออมสินก็สิไปล็อกประตูห้องนะคะ แต่ละห้องเนาะจ้ะเนาะเสร็จนะคะ ประมาณหกโมงยี่สิบนาทีนะคะ ออมสินก็ต้องตรงดิ่งนะคะ ไปที่โรงงานนะคะ เพราะว่าต้องเข้างานประมาณหกโมงครึ่งนะ งานที่ออมสินเฮ็ดเนาะจ้ะเวลาไปถึงปึ๊บเนาะออมสินก็ต้องไอ้ clock in ก็หมายถึงว่าเช็คเวลาเสร็จปึ๊บแม่นบ่ค่ะทุกคนค่ะเหมือนตอกบัตรเสร็จนะออมสินก็เริ่มลุยงานเลย ซึ่งออมสินนะคะบ่ได้มีเวลามานั่งพักนะทุกคนเหมือนว่าเออเราเพิ่งเฮ็ดงานจากหม้องที่แล้วมาเดี๋ยวเราขอเวลาสักห้านาทีสิบนาทีในการนั่งพักได้ไหม
ตก
มันบ่มีนะคะทุกคนค่ะ นี่แหละที่ทำให้ออมสินนะคะ บางทีอะค่อนข้างจะขี้ถี่ตังนะทุกคนบางทีขี้ถี่ตังเลยเพราะว่าอิหยัง ตื่นตั้งแต่ตีสามนะบ่มีไผมาตื่นนำเรานะทุกคนแม่นบ่เหมือนเจ้าว่าบ่เราเฮ็ดงานสมบุกสมบันเนาะอย่างที่อ่าพี่ๆน้องๆเห็นออมสินเฮ็ดงานนั่นแหละคนก็บอกว่าก็ไคแหน่เพราะว่าค่าครองชีพเนาะจ้ะมันก็ยังถัวเฉลี่ยกันได้อันนี้แม่นอยู่จ้ะทุกคนค่ะ แต่ถ้าเราบ่มีคน support นะ ถึงเราจะบินมาเฮ็ดเฮ็ดงานนะคะเราค่าครองชีพอยู่นี่มันก็แพงมากๆนะทุกคนถามว่าคุ้มไหมไม่คุ้มนะออมสินว่ามันไม่คุ้มเลยแหละ เพราะอิหยังว่าค่าอยู่ค่ากิน ค่าเช่าบ้านเนาะค่าอินเทอร์เน็ตเนาะค่ะ ค่าวีซานะ วีซาที่มาเฮ็ดงานนะทุกคนค่ะจะค่อนข้างแพงนะที่ออมสินน่ะ มาวีซาติดตามไอ้สามีแม่นบ่ก็ถือว่าแพงออมสินเฮ็ดจักรอบแม่นบ่ออมสินเฮ็ดสองถึงสามรอบเลย แต่ละรอบใช้เงินเป็นแสน บางรอบก็แสนห้าบางรอบก็แสนแปดนี่เดือนปีหน้านี่ก็มาอีกแล้วรอบที่สามนะคะ ทุกคน แต่ถามว่าถ้าเราได้อ่าได้วีซาแล้วมันจะดีขึ้นบ่มันก็น่าจะดีขึ้นนะคะ ถ้าชีวิตเรานะคะบ่ผกผันไปทางใดแม่นบ่ทุกคน มันบ่มีการเปลี่ยนแปลงก็ถือว่าดี แต่ถ้าชีวิตเรานะคะ มันถือการเปลี่ยนแปลงนะคะเราก็พร้อมตั้งรับนะคะ ทุกคน และช่วงนั้นนะคะ ตัวเองอาจจะล้มมาได้เนาะค่ะ แต่ว่าค่อยมีสตินะคะ เตือนตัวเองเสมอนะคะ ทุกอย่างมันบ่ได้ แน่นอนสำหรับเราเนาะบ่ว่าจะเป็นแฟนเราเนาะจ้ะสามีเราเนาะเขาจะรักมั่นคงไหมเราบ่แน่นอนนะคะสิ่งสำคัญคือเราต้องดูใจตัวเราเองจ้ะแล้วก็ศึกษาตัวเราเองนะคะให้ความรู้กับตัวเราเองให้มากๆนะคะ ทุกคนค่ะจั่งใดแล้วถ้าบ่มีเขานะคะเราก็ยังอยู่ได้เนาะทุกคนว่าบ่ปะมื้อนี้ตาหมูกับออมสินพามาหยังมันบ่จ้ะออมสินกับตาหมูนะคะมาหาเลือกซื้อกางเกงกับเสื้อนะคะ เพื่อที่จะใส่ไป บ่แม่นใส่ไปไปใส่อยู่ที่เมืองไทยเนาะค่ะก็สิเป็นเสื้อเชิ้ตธรรมดาเรานี่แหละค่ะ เสื้อเชิ้ตรุ่นนี้นะคะ ที่ออมสินซื้ออยู่พรีมาร์ทนะคะ จะตกตัวละสองพาวห้าสิบนะทุกๆคน ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ตกตัวละประมาณแปดสิบเก้า เก้าสิบเก้าบาทประมาณนี้แหละ เอาง่ายๆเนาะเก้าสิบเก้าบาทต่อตัวนะคะเนี่ย แต่ว่าเนื้อผ้ามันจะบ่หนามากเกินไป มันจะบางๆนะคะ เวลาเราไปใส่ในเมืองไทยมันพอดีนะ ออมสินมักมาก ออมสินชอบมากนะคะ เสื้อแบบนี้ ส่วนกางเกงที่ตาหมูเลือกเมื่อกี้นะคะ จะอยู่ที่ประมาณสิบสี่พาวถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณสี่ร้อยห้าร้อยบาทประมาณนั้นล่ะค่ะก็บ่ถือว่าแพงเนาะเพราะว่าปีหนึ่งก็ซื้อใส่เที่ยหนึ่งเนาะนี่ก็เลือกชุดนะคะ ว่ามันสิเข้ากันบ่สีนี้เข้ากับกางเกงบ่ใส่ไปแล้วมันสิแมตช์กันบ่นางก็เลือกให้นะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็มาดูเสื้อฮู้ดเนาะจ้ะว่าเออเวลาขึ้นเครื่องมันหนาวนะเออแต่ว่าออมสินก็บ่ได้ใส่ตัวนี้ดอกค่ะบ่ได้เลือกตัวนี้เนาะจ้ะเนาะเลือกอีกตัวหนึ่งนะคะ ทุกคนค่ะไปได้ไอ้ช้อปปิ้งกันเสร็จเนาะจ้ะเนาะก็พากันมาทิ้งขวดแบบนี้ล่ะค่ะ วิถีชีวิตอยู่เมืองดันดีประเทศสกอตแลนด์นะคะ ของออมสินกับตาหมูก็สิประมาณนี้นะคะจั่งใดออมสินขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ ทุกคนพ้อกันใหม่นะบ๊ายบายจ้า